เยอะสิ
นี่
สักห้าสิบตัวได้นะน่าจะได้
ได้ เอามาปล่อยเลี้ยงหรือว่าไง
เอามาแต่ตัวแค่เนี้ย ตัวเท่านิ้วนึงเนี่ย
อ๋อ นี่เลี้ยงบ่อเล็กๆแค่นี้ก็ยังได้ขนาดนี้นะนี่นี่ถ้าบ้านนอกเนี่ย
โอ้ยนี่มันตายไปตั้งครึ่งแล้ว
นี่ถ้าไปเลี้ยงที่บ้านเราเนี่ยขายได้หลายตังค์นะเนี่ย
ได้
อันนี้
มันมีตั้งหลายไซส์มันมีตัวใหญ่ตัวเล็กเออ
สามตัวโลนะเนี่ย
นี่หัวโม่งนี่ก็มีนะใหญ่ก็มีมันโตไม่เท่ากัน
สองสามตัวโล อันนี้ปลาดุกอะไรเนี่ย
มันโตไม่ทันกัน
นี่เขาเรียกปลาดุกอะไรนะ ปลาดุกยักษ์หรือเปล่าหรือปลาดุกธรรมดาเรา
ปลาดุกธรรมดานะ
เหรอ
เออแต่นี่มันได้อาหารมันก็โตไง
เนื้อน้ำลึกว่าป่าเนี่ย
สักแค่เอวได้
เอวเลยเหรอ
เออไม่ลึกหรอกแค่เอวเนี่ยยืนยืน
เอวถือว่าลึกแล้ว นึกว่าเคียงหัวเข่า
เมตรเมตรกว่าโอ้ยไม่ไม่ใช่หัวเข่า
<laughs>
ลึก
ผมไม่ขุดไว้เพียงหน้าอกนะผมเอาแมคโครไปจกที่นาไว้ขุดขุดร่องยาวเลย
เนี่ยเนี่ยดูไอ้โม่งไอ้โม่งมันว่ายเนี่ยเนี่ย
เนี่ยผมว่าจะทำน้ำบาดาลแล้วก็จะสูบน้ำเข้าไงแล้วก็เอาปลามาปล่อยตามตามร่องนะร่องนาน่ะ
อ่า เดี๋ยวพวกนั้นแม่งเอาไปแดกหมด
ไม่ต้องไปอยู่ <laughs> พูดถึงตอนไปอยู่
แล้วเมื่อไหร่เรา
ก็ก็อยู่ไปเรื่อยก่อน
หืม
อยู่ไปเรื่อยๆกัน
เออไปอยู่เมื่อไหร่จะได้ไปอยู่ด้วย
โอ้สบายเลยแล้วไปปลูกต้นไม้กันมันเป็นโล่งๆอยู่เลยไม่ได้ปลูกอะไรเลย
เออไปช่วยทำนาทำสวน
อยู่แบบเกษตรพอเพียง โอ้ พูดถึงขายได้แล้วเนี่ยบ้านนอกเนี่ยจับขายได้เลยนะ
ไม่มีตั้งหลายไซส์มีเนี่ยมันมันโตไม่เท่ากัน
เออทำไมมันตัวใหญ่ตัวเล็กไง
เอาก็ตัวใหญ่มันกินจุมันไวไอ้ตัวเล็กมันไม่ค่อยจะได้กินอันนี้เพิ่งจะขุนไอ้ตัวเล็กให้มันใหญ่อยู่ นี่ไอ้ตัวใหญ่แม่งฉลาด
ที่ที่บ้านนอกเขาเอาหมาป่ะ เอาหมาโยนลงแล้วก็สับไม้ไว้
แล้วก็เอากระดูกขึ้นมาฝัง
เปล่าให้มันกิน
เอาแล้วก็กระดูกอ่ะไม่ไม่ทิ้งไปในบ่อเลยเหรอ
<laughs> อืม มันโตเขาว่ามันโตเร็วอย่างมากเลยอะ
โอ้แน่นอนของสดมันชอบเนี่ยไปซื้อไส้กงไส้ไก่ตลาดบางแคมาโหแม่งซัดกัน
อืม อืม นี่ให้มันทุกวันป่ะเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นบอกว่าให้อะไรวะมันบอกให้ไปซื้อที่โครงไก่มาเอาไม้เสียบแล้วปักไว้
อันนี้เขาบางคนก็เอาไส้ปลาไงมาเขาไปซื้อไส้ปลาที่เขาทิ้งแล้วอ่ะ
ฮะ อ่า
ซื้อถูกๆหรือว่าบางคนก็ให้เลยนะไส้ปลาดุกไส้ปลาไอ้ที่เขาแขวะ
เออตามตลาดอ่ะ
เออนั่นแหละเขาก็เอามาโยนให้มันกิน อันนั้นก็ใหญ่โตเร็วเหมือนกัน
เร็ว อันนี้มันอาหารที่โลยี่ห้าบาทเนี่ยมีช่อนอยู่ตัวเนี่ย
อู้
ไอช่อนแม่งหลงอยู่ตัวมันรู้มาเข้ามาได้ไง เสือกมาอยู่ไว้พวกนี้
มันไม่มันโตแล้วมันกินไม่ได้แล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่มัน
อ๋อมันไม่กินกัน
มันกินแล้ว
เออไอพวกนี้ไม่กินกันหรอก
แล้วมันชอบมันกินอะไรล่ะทีนี้กินกินอาหารปลาเนี่ย
กินอาหารเนี่ยละ
เนี่ย
มันก็เราก็ให้มันกินน่ะ ธรรมดาไม่มันกินไม่ทันเขาหรอกไอ้ดุกแม่งไวแต่หาดูมันเข้าดีเป็นฝูงเลยไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไอ้โม่งเห็นไหมเนี่ยมันใหญ่
ปลาปล่อยไปนะ
นี่นี่ใหญ่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่งเบิ่มเลยเนี่ยในหัวโม่งอะนะ
ไหน เป็นโลมั้งนั่นน่ะ
อืม
นี่นี่ตัวเนี้ย
อืมมีสามสี่ตัวนะ
เกือบเจ็ดขีดแปดขีดน่าจะได้อยู่
มันรุ่นเดียวกันน่ะแต่มันโตไม่เท่ากัน
ปล่อยไปกี่ตัวแค่นี้
ทีแรกเอามาใส่เป็นร้อยนะมันตายไปเยอะนะ
เป็นร้อยเหรอ
เอาไปไว้ในสวนก็มี
อันนี้เยอะกว่าร้อยอยู่นะป๋านี่
เนี่ยเหรอ
อืมประมาณสองสามร้อยนี่เนี่ย
ถึงเหรอ
ก็ดูหัวมันนะ
เหรอนับดูประมาณน่ะเหรอ
อืม
เนี่ยกำลังขุนในตัวเล็กให้มันโตอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเห็นตัวเล็กแล้วก็โยนลงไป
นี่ โอ้โหตัวนี้โลกว่านะนี่
ใหญ่ไหม
นี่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 
เห็นไหมม่งไหม
เนี่ยเออตัวนี้ใหญ่อยู่
เออ
อืมตัวม่วงเพื่อน
รุ่นเดียวกันเลยเนี่ยแต่มันโตไม่เท่ากัน
แล้วมันตัว มันโตอยากกว่ากันเยอะขนาดนี้มันคนละพันกันหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่มัน มันมันได้กินไม่ได้กินไงเวลาไอ้เจ้าของบ่อมันให้อ่ะ
อืมเหรอ อืม
นี่ปลาบ่อมานะ
อ๋อ
เออแต่มันให้เรามามันปล่อยคลองไง
เออเออ
มันเอามาเทลงนั่นน่ะโคมโคมเนี่ยบ่ออยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เหรอ
เออเราบอกเฮ้ยมาขอพี่มันก็ยกมาให้
มันมันทำไมปล่อยอ่ะ
มันมันเป็นท้องร่องอยู่แต่มันตื้น
อืมอืม
เราก็จ้างมันจ้างไอ้ชืดมันมาสาดดินเนี่ยมาดินขึ้นมาเนี่ย
อืม
แปดร้อย แปดร้อยมันก็สาด
ช่อนกินอาหารเม็ดเฉยเลย
<coughs> หลงอยู่ตัวไม่รู้หลงมาได้ไง ทีนี้เราคอยดูแล้วไงเนี่ยเราก็คอยดู
อืม มีตัวเล็กตัวใหญ่โตไม่เท่ากัน
<coughs> ดูไอ้ ดูเออดูไอ้ตัวไหนเล็กเราก็โยนไปตรงนั้นไง มันก็เลยเริ่มโตแล้ว มองดู
ทำไงอ่ะป๋าถ้าไม่กินมันเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยแก๊งเดียวกันเนี่ย
ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะ เหมือนปลาดุกยักษ์เลยอ่ะไอตัวใหญ่เนี่ย
ฮะ
เหมือนปลาดุกยักษ์เลย ปลาดุกยักษ์หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่มันไซส์เดียวกันแหละ
ผมว่า
ไซส์
โอ้ก็ป่าเยอะขนาดนี้นะเนี่ย
ตัว ฮะ
มันอยู่ในป่านี่แหละมันจะไปไหน
เออตัวเท่าคนก็มีคืนเจองู
อืม ตรงนี้ก็มีปลานะป่าเนี่ยนะ
มีแต่ไม่เยอะ
เออ
น้ำ